นี่คือเรื่องราวแห่งศรัทธาอันแน่วแน่ และการรอคอยที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์โลก เคยสงสัยกันไหมครับว่า ใครกันนะคือคนแรกสุดที่เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่พราหมณ์หนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าโกณฑัญญะ ผู้เชี่ยวชาญในคัมภีร์พระเวท พอเจ้าชายสิทธัตถะประสูติ เหล่าพราหมณ์ก็ถูกเชิญมาทำนายอนาคตของพระองค์ครับ แต่โกณฑัญญะกลับมั่นใจมาก ทำนายฟันธงไปเลยว่ามีแค่ทางเดียวเท่านั้น แล้วพอเจ้าชายตัดสินใจออกผนวช โกณฑัญญะกับเพื่อนอีก 4 คนก็ออกบวชติดตามไปทันที พวกเขาบำเพ็ญทุกรากิริยาอย่างหนักหนาสาหัส เคียงข้างพระองค์นานถึง 6 ปีเต็มๆ แต่พอพระองค์เลิกทรมานตนเอง พวกเขากลับคิดว่าล้มเลิกความตั้งใจแล้ว ก็เลยผิดหวังและจากไป หลังจากตรัสรู้ พระพุทธองค์ก็ตั้งใจจะกลับไปโปรดสหายทั้ง 5 เป็นกลุ่มแรกเลยอะครับ ที่ป่าอิสิปตนะนี่เอง ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาครั้งแรก ว่าด้วยทางสายกลางและอริยสัจ4และในขณะที่ฟังธรรมนั้นเอง โกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรก พระพุทธเจ้าทรงทราบได้ทันทีเลยเปล่งอุทานด้วยความดีใจว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ชื่อของท่านจึงกลายเป็น AnyaKondhanya และท่านก็ได้ขอบวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลก พอถึงช่วงบั้นปลายชีวิต ท่านก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบในป่าลึกครับ ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ มีโขลงช้างกว่า 8,000 เชือก คอยดูแลรับใช้ท่านเป็นอย่างดี ท่านใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยมีช้างดูแลแบบนี้ถึง 12 ปีเต็มเลยนะครับ เมื่อรู้ตัวว่าใกล้จะละสังขาร ท่านก็เดินทางไปกราบทูลลาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นท่านก็กลับมาที่ป่า แล้วก็ปรินิพพานไปอย่างสงบ ท่ามกลางทุกสรรพสิ่ง พิธีศพของท่านยิ่งใหญ่มาก ไม่ใช่แค่บนโลก แต่เหล่าทวยเทพจากสวรรค์ก็ลงมาร่วมด้วยครับ เรื่องราวของพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยให้ข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับ ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ความเพียรที่ไม่ย่อท้อ และความงดงามของชีวิตที่สมถะ แล้วคุณธรรมข้อไหนของท่านที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราได้มากที่สุด ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ก็ช่วยกันแชร์ต่อนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วย